Fast Auto Show Thailand พลิกวิกฤตสู่โอกาสก้าวสู่ปีที่ 9 จัดเต็มรถใหม่ป้ายแดง รถใช้แล้ว อุปกรณ์ตกแต่ง เอาใจคนรักรถ เริ่ม 28 ตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ผู้จัดงาน Fast Auto Show Thailand 2020 จับมือพันธมิตรหลักแถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน โดยมีค่ายรถยนต์แบรนด์ดัง ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ตลอดจนอุปกรณ์ตกแต่ง เตรียมยกทัพเข้าร่วมงานในปีนี้อย่างคึกคัก ชูไฮไลท์รถรุ่นใหม่ รถยนต์มือสองคุณภาพดีให้เลือกสรรพร้อมข้อเสนอทางการเงินจากกรุงศรียูสคาร์ผ่อนสบายสูงสุด 84 เดือน และแคมเปญลุ้นรับของรางวัลทุกวัน โดยงาน Fast Auto Show Thailand 2020 จะมีขึ้นระหว่างวันพุธ 28 ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาฮ105 ถึง 106 และเปิดให้เข้าชมฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วย
รูปแบบงานในครั้งนี้เนี่ยโดยหลักใหญ่ยังคล้ายๆกับทุกปีเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะรักษาระยะห่างคนเข้าชมงานทั้งเจ้าหน้าที่ภายในงานเพราะฉะนั้นถ้ามีภาคบันเทิงเหมือนทุกปีเนี่ยมันอาจจะเป็นการรวมกลุ่มให้เกิดความแออัดให้เกิดความชิดกันมากเกินไปก็ตัดภาคบันเทิงออกไปแต่ว่ารูปแบบการจัดงานทั้งหลายในเรื่องของทางเดินนั้นเราเว้นระยะไว้ตามที่สบคกำหนดเรามีการจัดตั้งจุดที่จะเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้ทุกจุดทุกทางเข้าออกแล้วก็ตามหน้าบูธต่างๆแล้วก็มีการจุดลงทะเบียนมีเช็คอินไทยชนะแล้วก็จำกัดจำนวนคนที่จะเข้าชมในแต่ละรอบเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเต็มเราก็ต้องให้คนที่ไปนั้นรอก่อนจนกว่าจะมีคนเวียนออกอยู่ภายใต้ข้อกำหนดทุกอย่างครับ
มีไฮไลท์คือในส่วนของรถมือสองคือเนื่องจากตอนนี้หลังจากเกิดภาวะเรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะครับก็มันมีภาวะของตลาดรถมือสองที่มีการชะงักตัวไป แต่ว่าก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานเนี่ยเราก็ปีนี้เป็นปีที่ 9 ก็ยังมีผู้ประกอบการรถยนต์มือสองซึ่งต้องบอกว่าผมว่าเป็นระดับชั้นนำของประเทศ คือเราคัดเลือกผู้ประกอบการให้ก่อน สิ่งที่อยากฝากถึงผู้บริโภคก็คือว่าถ้าอยากเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยอย่าเอาราคาเป็นตัวตั้ง อยากให้เลือกที่ผู้ประกอบการก่อน ขั้นตอนมันมีคืออย่างเช่นถ้าเราเลือกผู้ประกอบการที่ดี อย่างในงานเนี่ยเราเลือกผู้ประกอบการมาให้ คุณมีโอกาสที่จะได้รถที่ดี เพราะว่าผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยเขาจะคัดสรรเลือกรถมาให้อยู่แล้ว สภาพรถสวยๆของรถมือสองเนี่ยถือว่าในงานเนี่ยมีราคาที่เชิญชวนให้ผู้บริโภคเนี่ยมาซื้อแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ปีนี้เรายังมีการรับประกันซื้อคืน 100%ถ้าเกิดว่าผิดเงื่อนไข 5 ข้อที่ทางผู้จัดงานตั้งเอาไว้ ไปตรวจสอบพบว่าผิดเงื่อนไขนำกลับมาหาผู้จัดงานไม่ใช่หาคนขายนะฮะกลับมาหาผู้จัดงานผู้จัดงานจะคืนเงินให้ 100%เพื่อเป็นความสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยครับ